โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลา1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ โอเคผมกับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเองดัง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Toilet Tower Defense นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปฟาร์มเงินกันนะครับ ก็เป็นสูตรฟาร์มเงินสำหรับของผมนะก็ตอนที่ผม stream เนี่ยก็มีคนดูถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับมันฟาร์มเงินยังไงพี่ใช้ยังไงในการฟาร์มเงินนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราพากันไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ตัวที่ผมเอาไปเนี่ยเวลาที่ผมใช้ฟาร์มเงินแบบว่าฟาร์มไปดูการ์ตูนฟาร์มอะไรเงี้ยไปนะครับฟาร์มไปดูตูนไปแบบชิวๆนะครับก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับผม ก็ผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวของ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับสำหรับ mythic เนาะแต่จริงๆมีเซตที่ไม่ต้องใช้ mythic ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมคลิปหน้าละกันเนาะไปเป็นคลิปหน้าละกันที่ผมจะพามานะครับก็จะเปลี่ยนจากตัว mythic เนี่ยเป็นในส่วนของ TV Man นะครับทุกคนนี่ตัวนี้เนาะ เป็นมันก็แบบ คล้ายๆแนวเดียวกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นสูตรของผมก่อนละกันนะครับก็จะใช้ทั้งหมด4ตัวนะก็คือตัวแรกเนี่ยทำ damage นะครับ ตัวที่2ปั๊มเงินเนาะ ตัวที่3เนี่ยพยุงกลางเกมนะครับแล้วตัวที่4เนี่ยพยุงต้นเกมนะ ก็3ตัวนี้ก็หาง่ายนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงแต่ก็เปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้ได้นะครับ TV Man นะในคลิปหน้าก็จะพามาดูนะกันนะครับถ้าเปลี่ยนเป็น TV Man เนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับโหมดที่ผมจะพาไปเล่นนะครับก็จะเป็นโหมด High Q เลยนะก็จะได้ตาละ400นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไป run กันเลยดีกว่านะจ๊ะ ไป โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาปุ๊บผมก็จะวางตัวเงินตรงนี้เลยละกันนะครับทุกคนเนาะโอเคแล้วก็ skip ไปนะครับก็ท่อนไหนที่มันอาจจะช้าเนี่ยผมอาจจะเร่ง speed ให้นิดนึงนะครับจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากนะครับทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะต้องรอสักหน่อยละกันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมถ้าวางตัวนี้เต็มแล้วก็ น่าจะได้แบบชิวๆแล้วนะครับโอเคเรารอสักหน่อยละกันนะ โอเคนะครับพอได้อีกมาอีก200เนี่ยผมจะวางเจ้าตัวนี้เลยนะครับทุกคน เป็นตัวละครที่มันจะ summon มอนออกมานะครับนี่เนาะแล้วมันก็จะไปทำ damage ใส่เจ้าตัวพวกนี้นะครับ นะโอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็รอต่อนะครับผมแล้วก็เรียกตัวเงินมาอีก2ตัวนะทุกคนรอก่อนนะ โอเคนะครับพอได้มาอีก200นะครับผมก็จะเรียกตัวเงินมาตรงนี้เนาะ แต่จริงๆผมเนี่ยมี engineer นะครับผมก็เลยไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวนี้ได้ครับเหมือนกันเนาะ ผมเนี่ยก็จะ วางไว้ตรงนี้แล้วผมก็วางตรงนี้แล้วก็เนี่ยยืนตรงนี้แล้วก็วางตัวได้เลยนะครับก็พับจอไปดูอีกไปดูการ์ตูนกระเตินได้นะครับเสร็จปุ๊บนะแล้วเราก็จะวางเจ้าตัวรถเลเซอร์นะตรงนี้นะครับ ปังนะครับผมรถเลเซอร์เนี่ยก็จะทำการโจมตีไปนะครับทุกคน ไอตัวนี้ก็เคลียร์มอนตอนต้นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วเราก็จะอัพรถเลเซอร์เนี่ยจนตันเลยนะครับไม่ต้องไปอัพตัวอื่นเลยนะครับทุกคน รถเลเซอร์เนี่ยก็สามารถประคองกลางเกมต้นเกมไว้ตรง late game ได้ค่อนข้างดีนะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยเห็นปะรถเลเซอร์ตีโคตรเร็วใช่ไหมทุกคนตีแบบเร็วจัดๆนะครับแล้วเราก็อัพจนตันเลยนะทุกคน เนาะโอเคเดี๋ยวเรา speed ไปตอนที่ ค่อนข้างอัพกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ได้มาอีก800นะเดี๋ยวผมก็จะอัพตอนนี้นะครับตุ้มนะครับมันก็จะกลายเป็นเลเซอร์แล้วนะครับทุกคนเห็นปะแล้วมันก็จะสามารถไปจี้ตรงข้างหน้าได้นะครับทุกคนระยะมันจะพอดีเห็นไหมทุกคนนี่เห็นปะก็คือเนี่ยมันเดินมาตรงนี้ก็จะโดนนะครับนี่เนาะถ้าเราวางตรงนี้นะครับมันก็จะได้หลายฝ่ายหน่อยนะครับผม เห็นไหมมันก็จี้จี้จี้ไปเรื่อยนะครับโอเคก็เก็บตังค์อัพตังค์กันเหมือนเดิมนะครับทุกคน เนี่ยถ้าเป็นเวลานี้เราก็พับจอไปดูนู่นดูนี่ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยกลับมาอัพตังค์ตัวของรถเลเซอร์ใต้ต่อนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวางตัวแบบอุ้ยกูต้องวาง10กว่าตัวนะครับเนาะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัพไปช่วงต้นเกมนะครับผมแล้วก็พับจอไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับทุกคน แต่ก็ต้องกลับมาดูด้วยนะโอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็มีตำรวจมาแล้วนะทุกคน ตำรวจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเลือด พอสมควรนะครับแต่ไม่เป็นไรเราอัพมาขั้นนี้แล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะไหวนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้มา 1,700 แล้วนะโอเคเราก็จะอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับตุ้มนะครับระยะก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มอยู่หมัดละ นะครับ ค่อนข้างชิลแล้วตอนนี้ก็รอเงินเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไอตัวเลือดเยอะก็โผล่มาแล้วนะครับ2ตัวเนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เจ้าตัวรถเลเซอร์เนี่ยไหวนะครับทุกคนเห็นปะ มันก็จี้ได้เรื่อยๆนะครับก็ไหวอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะชิลนะ เห็นปะมันก็จี้จี้จี้ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เห็นไหม แล้วก็ทำ damage ให้ตัวนี้ตายปุ๊บมันก็จะไปเคลียร์ตัวนู้นแหละเห็นปะชิล ทุกคนที่สังเกตไหมครับเจ้าตัวนี้ผมเนี่ย แทบไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเห็นปะ คือมันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเนี่ยตัวพวกเนี้ยเห็นปะเจ้าตัวเนี่ย คือผมเอามาแค่ประคองต้นเกมแบบจริงๆเลยนะครับประมาณ wave 2 wave เนาะแล้วก็ปล่อยเซอร์เลยนะครับก็ถ้าก็ตัวนี้เนี่ยไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับทุกคนเราก็จะเน้นไปอัพตัวนี้นะโอเคอัพขั้นต่อไปได้เลยนะครับตู้มนะครับตอนนี้ก็ max แล้วนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 1,400 เลยนะทุกคนแล้วก็ cooldown ที่ 0.2 นะครับวง 40 นะมันก็จะวงกว้างไปประมาณตรงนี้เลยนะครับทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาวางเจ้าตัวแดงนะครับ ตัวแดงเนี่ยผมจะวางประมาณตรงกลางนะครับทุกคน มันจะได้รัศมีมันจะได้แบบโดนหมู่นะครับนี่ประมาณตรงนี้เนาะเราก็จะอัพขั้นหนึ่งนะครับนี่วงก็จะโดนนะครับโดนตรงนี้โดนตรงนี้แล้วก็โดนตรงนี้นะครับก็จะหมู่เลยนะทุกคน โอเคแล้วก็อัพไปนะครับ เราก็พยายามดูด้วยนะพยายามพับจอมาดูเรื่อยๆนะครับก็คือเนี่ยเงิน 2,000 ปุ๊บเราก็มาอัพนะเราก็ปล่อยได้เลย นะครับ คือดูแค่เงินพออัพเราก็มาอัพเงินไม่พออัพเราก็ AFK ไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูด้วยนะบางทีมัน bug นะครับทุกคนตอนนี้มันก็ถามว่ามันแก้ bug แล้วเวลาผมเล่นใน stream มันก็ยังมี bug อยู่นะผมก็งงๆอยู่นะครับโอเคนะครับอัพได้แล้ว ตูมนะครับ แล้วก็จะเป็นวง Circle LE แล้วนะครับผมนะครับนี่เห็นไหมมันจะโดนมู่นะครับไอ้วงตรงเนี้ยนี่วงตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันก็เจ้าตัวรถเลเซอร์เนี่ยเราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเห็นปะตัวนี้ก็ตายแล้วเห็นปะชิวนะครับทุกคน เห็นไหมโอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่มีตังอัพต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีตังอัพเพิ่มมาอีกแล้วนะครับเป็น 4,000 เนาะตู้ม นะครับวงก็เพิ่มขึ้นมานะครับทุกคน ระยะก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมมันจะโดนหมู่นะครับตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะโดนหมู่ตรงนี้ก็จะโดนหมู่แล้วนะครับแต่รถเลเซอร์เราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยังไหวอยู่เห็นไหมทุกคน เห็นปะเดี๋ยวมาดูกันว่ารถเลเซอร์ผมเนี่ยจะไหวไหมนะครับสำหรับเจ้าตัวส่องตัวเลือดเยอะเนาะของเรานะครับ ไหวแหละนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นมาจนนี่แล้วก็น่าจะไหวนะครับถ้าไม่ไหวนี่กูก็เสียหน้านะอย่าทำให้กูผิดหวังน้อง โอเคไหวอยู่นะครับเห็นไหมโอเค แล้วก็รออัพต่อได้เลยนะครับตุ้มตอนนี้ก็ตันแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ Full LE แล้วนะครับโดนหมดนะตัวตรงนี้ก็โดนเห็นปะตรงนี้ก็โดนเห็นไหมทุกคนเนี่ยวงอันนี้คือวง LE นะครับตรงนี้ก็โดนนะ ตรงนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับเห็นไหม ครับเห็นปะเนี่ยโดนหมดนะครับผมก็จะวางเจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับประมาณตรงนี้นะครับผมใกล้ๆกันเนาะให้มันโดน Full LE เหมือนเดิมนะครับ เนาะก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้เราก็สามารถสแปมวางเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับนี่เนาะเราจะวางตรงไหนก็ได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะวางตรงนี้ ตรงนี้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 ได้หมดเลยนะครับ ก็ผมขอแนะนำว่าให้วางเจ้าตัวนี้3ตัวก่อนนะครับประมาณตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ย1 2 3แล้ววางตรงนี้อีกตัวนึงนะครับ โอเค เนี่ยส่วนผมก็คือจะวางพอเราได้เจ้าตัวนี้อัพเต็มปุ๊บเราก็จะสแปมวางเจ้าตัวแดงเนี่ยรัวๆเลยนะทุกคนก็คือวางแม่งรัวๆเลยนะครับ ก็จะวางรัวๆเลยนั่นเองนะครับมันก็จะไหวในช่วงของต้นเกมนะทุกคน อันนี้มันจะหลุดแล้วทุกคนแต่นี้จริงๆเราควรวางตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าวงเนี่ยมันจะได้ตีตรงนี้ได้นะครับ เนาะ หลุดไปเนี่ยโอเคไม่หลุดนะโอเคสบายอยู่สบายอยู่โอเคนะครับอัพตรงนี้ต่อนะครับผมนี่เนาะเห็นไหมครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอัพถูกมากนะครับทุกคนมันน่าจะอัพถูกที่สุดในทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็มันก็ยังเป็น Full AOE ด้วยนะแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ตัวนี้ข้อเสียแค่ตีช้านั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมมันก็จะโดนหมู่ทุกตัวโดนทุกตัวเลย โคตรชิวนะครับโอเคอัพเต็มอีกตัวนะครับแล้วเราก็จะวางตรงนี้อีกตัวนึงนะครับ โอเค นะครับที่เหลือแน่แล้วแต่ท่านเลยนะครับว่าท่านจะวางตัวไหนนะครับท่านมีตังค์ท่านก็วางตรงไหนก็ได้นะครับที่ท่านอยากจะวางนะครับอย่างเช่นท่านจะวางตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ครับแค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวจังหวะนี้คุณก็ไป AFK ดูการ์ตูนนะครับคุณก็มาดูเงินคุณคุณก็พับจอมาดูการ์ตูนแล้วก็ดูเงินพอเงินพอแล้วก็มาอัพต่อเพราะว่ามันมีเงินบอกตรงนี้เห็นปะ 4,000 ได้ไหมคุณมี 4,000 ปุ๊บคุณค่อยมาอัพก็ได้นะครับ ก็เนี่ยผมก็สูตรอย่างเงี้ยแหละเล่นไปดูหนังไปอะไรอย่างงี้นะครับไม่งั้นเบื่อตายนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการเดินทางมาที่เวฟที่50แล้วนะครับนะก็เนี่ยผมก็จะวางตัวเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะวางแบบรัวๆเลย นะครับก็ตัวหนึ่งเนี่ยก็ใช้เงินก็ประมาณ10,000อ่ะผมก็รอ10,000แล้วก็วางตัวหนึ่งรอ10,000มาวางตัวหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับเนาะเนี่ยพอมีเงินปุ๊บผมก็วางปั๊บแล้วก็อัพให้ตัน แค่นี้เลยครับนี่เนาะพอเราได้3ตัวปุ๊บเราก็วางแม่งส่งเดชเลยผมก็ยืนตรงนี้แล้วก็วาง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  นะครับก็จะผ่านแล้วนะครับก็ มันก็เร็วสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งอัพให้ตันทุกตัวนะครับก็วาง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 ได้เลยเนาะทุกคนมันก็จะผ่านง่ายๆเลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็แทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับเอาไว้ต้นเกมกับกลางเกมนะครับแล้วก็ตัวนู้นเนาะที่เอาไว้ใช้ต้นเกมนะครับทุกคนแล้วก็ชนะได้มานะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ ทำฟาร์มเงินนะในแบบของผมนั่นเองนะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับทุกคนไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ บายบุย